อ้าวเด็กๆทุกคนเดินตามมาม่ามาแล้ว พี่โฟกหวาดเสียวเหรอครับ
แต่ยังไงพี่โฟก็ต้องไม่หวาดเสียว
<laughs> เอาคุณน้องเดินมาสิครับ คุณน้องแฝด
Sorry ass DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟุกด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
โฟครับทีวี
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ พวกเราจะมาดูยีราฟกับม้าลายนะครับ โดยเราจะปีนขึ้น Skywalk ไปนะครับ เดี๋ยวทุกคนไปรับชมกันเลยนะครับ เย
เย้
้ แล้วเดินมาแล้ว เป็นไงพี่โฟกเฮ้ถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่จุดชมวิวนะครับ เอาไว้ถ่ายรูปนะคะ เป็นตัวอะไรครับเนี่ย
ไลออนคิง
Lion King เป็นตัวสิงโตนะครับ ในเรื่องมาดากัสการ์นะครับ นี่ น่ารักมากๆเลย นี่ ตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวนะครับ เราสามารถที่จะดูสัตว์ได้หลายตัวเลยนะครับ มีตัวอะไรบ้างครับพี่โฟก
ก็เห็นแต่ยีราฟอะ
ยีราฟแล้วตรงนั้นล่ะตัวอะไร มาม่าเห็นตัวม้าลาย พอเห็นไหมครับม้าลาย
ม้าลายมันอยู่ตรงไหน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง ตัวสีขาวดำไง ว้าวเขากำลังกินข้าวกันอยู่นะเนี่ย โอ้ดูไม่ออกเลยว่าตัวไหนเป็นตัวไหนหน้าตาเหมือนกันหมดเลย แล้วมาม่าก็เห็นเจ้านกกระจอกเทศอยู่กับยีราฟพี่พวกยีราฟมันเดินมา ว้าว สูงไหมคอยาวมากเลยอ่ะ
คอยาวจริงๆอ่ะ
ใช่คอยาวไหมดูที่แอบส่องยีราฟดิ แล้วตัวนั้นตัวอะไรอ่ะ ฝั่งตรงนั้นนะคะ เป็นฝูงม้าลายนะครับกำลังกินอาหารอยู่นะครับ ว้าว เฮ้ยดู เจ้ายีราฟตัวนั้นกำลังเดินไปหาลูกมันแล้ว น่ารักจังเลย เป็นพ่อแม่ลูกเลยนะครับ อันนี้ยีราฟ family นะครับ ยีราฟนะครับอู้เยอะมากเลยนะครับ อยู่กันเป็น ฝูงเลยนะครับ บ๊ายบายยีราฟ เดี๋ยวโฟกพอสเฟียสไปก่อนนะครับ เฮ้ยยีราฟมันเดินพี่โฟกดูดิ
นั่นไงแม่มัน
อุ๊ยพ่อแม่ลูกเขาอยู่ด้วยกันดูพ่อเขาเดินมาหาแม่มันแล้วน่ะ นั่นไงคุณพ่อเขา มาหาลูกเขา เขาตัวติดแม่เขาตลอดเลยเขาไม่ไปไหนเลยเขากลัวหาย <laughs> เนี่ยแม่เขาเดินไปแล้วเดี๋ยวดูนะว่าลูกเขาจะเดินตามไปหรือเปล่า เพราะว่าเขาเดินตามไปไหม
ไม่เดิน
เงี้ยว เห็นไหมเห็นไหมเขาเดินไปหาแม่เขาแล้ว
มันติดกับแม่ตลอดเลย
ใช่ อ้าวเด็กๆทุกคนเดินตามหมาม่ามาแล้ว พี่โฟล์คหวาดเสียวเหรอครับ
แต่ยังไงพี่โฟก็ต้องไม่หวาดเสียว
<laughs> เอาคุณน้องเดินมาสิครับ คุณน้องแฝดตรงนั้นหมาม่าเห็นกวางด้วยนะ เราไปดูกวางกันไหมครับ เฮ้ย ตรงนี้มีตัวอะไรอยู่ด้วยเนี่ย
ไม่ไหว
โอ้ มีเก้งหรือเปล่า
สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย